เตอร์อยู่ไหน สวัสดี สวัสดีครับ แพลว อุ้ยยอดทักมา ว่ามา สวัสดีเจมส์ซู หิวข้าวเลยเจมส์ อันยองเป็นไงบ้าง ตอนนี้พอมาถึงที่นี่ก็นอนแป๊บหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นแล้วก็ ตื่นได้ประมาณเอ้ยนอนประมาณสองชั่วโมงนะทุกคน นี่ก็นอนประมาณสองชั่วโมง เดี๋ยวตอบพี่ออฟแป๊บหนึ่งนะทุกคน เป็นไงบ้างสหาย เหงาป่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะเหงาแต่ว่า เออตอนแรกก็คิดว่าจะเหงาแต่ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะวันแรกอาจจะต้องรอไปสักแป๊บหนึ่งก็อาจจะ อาจอาจต้องรอแต่ว่ายิมอยู่คนเดียวนะทุกคนแต่ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่า เพราะว่ายิมค่อนข้างซุกซน เออ ไม่บ่ายอะไรพี่เคอร์มาทำไมก่อน <laughs> เออเหงาไหมถ้าหง ถ้าเหงาก็ไป เซฮายข้างอ๋อเพื่อนข้างใช่ถ้าเหงาก็ไปเซฮายเหมือนกัน เกมจำได้ใช่พี่ดี แต่หิวมากตอนนี้คือ เหมือนเหมือนเพิ่งเป็นนักเรียนเพิ่งเข้าโรงเรียนใหม่ก็เลยยังไม่รู้ระบบว่าต้องทำอะไรบ้างยังไงบ้างแต่ยังดีที่มีเพื่อนข้างห้องนะฮะ อืม ซนจริงก็ค่อนข้างซนจริงๆอยู่นะ เพราะตอนแรกตอนมาถึงคือตอนแรกรู้สึกมีไข้มีไข้แบบตัวร้อนๆเลยแล้วก็มีน้ำมูก ก็เลยนอน ก็เลยรีบนอนเลย จริงพอเป็นนี่หิวมากเออไม่ได้เป็นเพราะหิวแต่ว่าวันนี้ยังกินอะไรน้อยก็เลยเริ่มหิวละไม่มีขนมกิน ออกไปซื้อไม่ได้ อยู่นั่นไปเลยยาวไปเลยแป๊ะ <laughs> กินไข่ไปเลย อยู่นั่นแหละ เมื่อกี้ เมื่อกี้ตอบไลน์อยู่ถ้าเกิดแบบติดติดขัดขัดก็ตอบไลน์อยู่ เออเมื่อกี้ไลน์ไปถามไปถามเพื่อนข้างห้องมาเพื่อนข้างห้องบอกว่ากับข้าวจะมาส่งตอนประมาณ กับข้าวจะมาส่งตอนประมาณห้าโมงตอนแรกคิดว่าถ้าหกโมงก็คือตายแย่เลย ก็ไม่รู้จะกินอะไรบ้าง เป็นไงว่าผล พี ซี อาร์ คือว่าผล พี ซี อาร์ ตอนนี้รออยู่คิดว่าน่าจะออกเย็นๆนี่แหละครับแต่ว่า ยี่มาตรวจ เอ ที เค ทุกอันขึ้นหมดเลยก็เลยคิดว่าก็เลยถามหมอที่ตรวจหมอก็เลยบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นอ่ะ ขึ้นแน่นอนยังไงก็ขึ้นอะไรอย่างนี้ อืมก็ได้ความรู้จากการที่ไปตรวจหมอก็เล่าเคสต่างๆแต่ละเคสก็ไม่เหมือนกันก็เลยฟังฟังหมอมา เอ็กซเรย์ยังไม่ได้เอ็กซเรย์ปอดฮะน่าจะพรุ่งนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ อีกแค่สิบนาทีสู้ใช่เดี๋ยวมันก็จะไปแล้วสวัสดีครับพี่ออฟ รอกินข้าวอยู่เลยตอนนี้ พี่ออฟก็อยู่พี่ออฟอยู่ห้องตรงข้ามยิมเยื้องนิดหน่อย อยู่ใกล้มาก เออ ยิมขอวัคซีนหน่อยโอ้ย แป๊บนะ ตลกแบมอ่า อะไรพี่แบม แบมอะไร ใช่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ จะสั่งขนม ก็สั่งขนมเผื่อไว้ ก่อนตอนนี้มีแค่นมเปรี้ยวหิวข้าวเออหิวข้าวจริงเนี่ยไลฟ์ก่อนหิวข้าวเนี่ยใครไม่ส่งข้าวตรงเวลาไหมหืม ไอ้หนูต่างดาวไอ้ไอ้ รูมเมทข้างห้อง รูมเมทน่ารักดี ใช่ไหมรูมเมทน่ารักดี อืม สงสารเธอกลายเป็นมนุษย์แล้วนะ ทั้งจิตใจและร่างกาย ใช่คือเพิ่งรู้ตัวเหมือนกันว่าช่วงหลังไม่มีพลังเลยได้อยู่โลกเยอะเกินไปมากเลยตอนนี้ ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวคืนนี้จะลองส่งกระแสจิตดูลองแบบดึงพลังกลับมาไม่รู้ว่าจะดึงได้เปล่าเพื่อทำให้ละ เพราะเผื่อยิมอาจจะหายเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้ หรือว่ายิมอาจจะเป็น กลับมาเป็นมนุษย์ส่วนติวเตอร์ก็กลับไปเป็น สลับร่างกับยิมแล้ว เออตอนนี้ยังกลับไม่ได้เลยตอนนี้ ตอนนี้เหมือนร่างกายยิมเริ่มกลายเป็นมนุษย์แล้ว เราจะไม่สามารถกลับโลกเราได้แล้วสิ กิน พี่แบมเป็นไรก่อน พี่แบมไอ้พี่เลียวถ้าเกิดสั่งอะไรมาก็เก็บเงินที่พี่แบมได้เลยนะ ใช่ ก็ ก็วิวดีอยู่ อืม ตาจะเปลี่ยนสีก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้ แลกห้องกับนุ่นนิวไหมแซวๆ อุ้ยไม่ทันแล้ว ยิมก็อาจจะต้องออกออกช้ากว่าคนอื่นไปหนึ่งวัน หนูเลิกทำปากจู๋สักที อะไรแพ้ที่ห้องมีขนม แหมก็เป็นคนเอาขนมไปฝากนั่นแหละแต่เหลืออยู่ป่ะล่ะถ้าเหลือก็จะเอา เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวจะไปแล้วทุกคนไว้ไว้มา ไลฟ์ใหม่ ไว้มาชวนทุกคนเข้ามาด้วยแต่ว่าอันนี้มาแป๊บเดียวเฉยๆมาอัปเดตอาการแล้วก็ แล้วก็รอกับข้าว กินข้าวเยอะพักผ่อน ฮ่าฮ่า ตาม่วงสมใจ หนูอยู่สิบวันหรือสิบ น่าจะสิบวันนะครับตอนนี้ยังน่าจะสิบวัน เอ่อขอให้ทุกคนในนี้ก็ส่งส่งพลังงานหรือว่า ส่งดวงดาวให้ยิมด้วยนะ แต่ แต่ละคนเริ่มมีอาการหนักขึ้นบางวันแต่ของยิมยังตอนนี้ยังยัง ยังแค่มีไข้ เออแล้วก็คัดจมูก เฉยๆถ้า แล้วก็ตอนนี้เพิ่งนอนแล้วก็ เดี๋ยว ก็มีจุดชมวิวอยู่นะ แต่ว่านั่นแหละ เปิดแสงต้อนรับพลังงานหน่อยเผื่อ นี่เวลาตอนกลางคืนผมก็ ก็จะชมวิวอยู่ข้างบนนี้แต่มันไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ พักผ่อน ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ แสงยามเย็น นิดหนึ่งก็ได้ได้กินข้าวแล้วล่ะ อาบน้ำยัง อาบแค่ตอนเช้าฮะตอนนี้ยังไม่ได้อาบ อืม มียามารับหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่ได้ยาเลยนะฮะทุกคน ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้อะไรเลยน่าจะรอพรุ่งนี้แหละมั้งน่าจะตรวจปอดตรวจเลือด ขอบคุณทุกคนมากๆที่ส่งกำลังใจแล้วก็ แล้วก็เป็นห่วงแต่บอกไว้เลยว่าไม่ต้องเป็นห่วง เพราะว่า แค่ขอชาร์จพลังมนุษย์ต่างดาวแป๊บหนึ่งเฉยๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวร่างกายก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว อ่า ฮะ อ่านไลน์อาจารย์อาจารย์ทักมาถามว่ารอดไหมไม่รอดครับ สวัสดีพี่พลอย เออมีอะไรใครอยากคุยมั้ยเปล่าถ้าไม่มีจะไปแล้วนะ ขอบคุณนะ ส่งดาว น้อยมาให้ทุกคนเห็นหน้าเห็นตา เพราะว่าเผื่อเดี๋ยวจะไปแล้ว รีวิว ข้างแก้เหงาหน่อย สู้ๆฮะ ดูดู ตอบไลน์แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคมาแล้วเมื่อกี้ตอบไลน์แป๊บเดียว ขอบคุณครับพี่ปั้น คุณดิต้า ก็เดี๋ยวผมจะไปแล้วทุกคนก็เดี๋ยวจะนั่งชมวิวเออจะนั่งดูพระอาทิตย์ตก แล้วก็รอกินข้าวตอน ตอนเย็นๆ ฟิลเตอร์อื่นไม่มีแล้ว ใช่ ก็เห็นรอแล้ว ใช่ทุกคนเดี๋ยว ยิม จะไปแล้วไว้ชวนทุกคนมา มาอัปเดตอาการให้ใหม่นะวันนี้แค่ แวบๆมาเฉยๆ ไว้ทุกคนยิมไปแล้วนะก็เออจะห้าโมงแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวไว้มาใหม่ เหลือเวลาตั้งเก้าวัน ไม่ต้องห่วงนะ บ๊ายบาย